ข้าพเจ้านายอนุวัตพรมสิงขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำว่าปฏิเทละเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จดุลวงปู่ปุณเด,ดลงป่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันกวรแก่การสวดสาธยายมนตลต่อไปบทสวสมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตราคันชตุเทวาตาสัทมังมุนิราชาสาสุนันตูสักขโมกะังสักเคกามีจรรปเปคิริสิกราตเตจ,จันดริเกวิมาเนที่เปราเทจข้ามิตรุวนาคหเนเคหะวัตุมิเขเต กลุ่มมาจะยันตูเทวาชรทรวิสเมีอกาคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจนนังสาธโวเมสุนันตูธรรมสวนาการอยยมพัทันตาธรรมสวนาการอยยมพัทันตาธรรมสวนาการอยยมพัทันตาบุตรสนมกาสิทธิคาถานะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบสวสสัจจกิยขานาทิเมสัลนังอัญญังปุตโตเมสัลนังวารังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหุตุสัพพะทานาทิเมสัลนังอัญญังธัมโมเมสัลนังวารังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหุตุสัพพะทานาทิเมสัลนังอัญญังสังโฆเมสัลนังวารัง Ee na sa jawase na soti mi honto sa pata. Musod maga karuniko na toti ati kakata. Ma karuniko nanato at tayya sa papaninang, urentawa para mi sa papato sa poimotamang. ete na sa jawase ng ang honto sa pupatatawa. Ma karuniko nato hitaya sa papaninang, urentawa para mi sa papato sa potimo tamang. เอเตนะสัจจะวัเชนามะโหนตุสาธุปปะตะวามหากรุณิโกนาโทสุขายะสรรปะปานินังอุเรนตวาบรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะเชนามะโหนตุสาุปตะวาสมหาสมัยสตเอวเมสุตังอกังสมัยังภวาสเกวิหารติเปรวัตตุสมิงมหาวมหาตาภิสังเกนะ सिद्धि पाजमाते ही पिकुसते ही सपे ही वारंत हंते ही था सही जलो का तो तो ही देवता ये पुये न सन्नी पति ताहु अंति पाखवान तंग था सनाया पिकुसंग अंचा आधा कोट ये तातंग होते यंग को पकवास के सोविंग กบิรวัตุสมิงมหาวนิมหาตาปิกุสังเขนัสิติงปาจมาเตหิปิกุสเตหิสเปหิวาเรณหันเตหิทัสหิจโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติตักภะกวันตังทัสนาญาปิกุสังขจารยานุนามยามปิเยนาภะกวาเตนุปิสังกมยามาอุปิสังกมิตวาภะกวาตัวสันติเกปาเจกข้าทาภาเสยามิติอัลโคตาเทวตาสยตาปีนามาปะระบา

เอาวะมีวาสุตาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาปัจวัตโตปุรโตปตุระหังสุอตโกตาเทวตาปัจวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกามันตังติตาโเอกาเทวตาปัจจวัตโตสันติเกมังค่าทั้งอัภาษีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตาัมห์อิมังธรรมะสมยันทากิตาเยวะอราชิตสังคตนอาตโกอราเทวตาปัจวัตโตสันติเกมังค่าทั้งกัภาษี punya tapi ga sucita nu keakan susahati wanitanikaita ra akanantiidasan im kepada เชตวากีรังเชตวาปลีขังอินตะกีลังโออาจจะไม่มีชาเตจารันตีสุตตาวิมลาจากกุมตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตะโขอปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจีพุทธังสระนังคตาเสนเตกมีสันติอัปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปุริปุริสันติเตอัตะโขภควาบิกูอามันเตสีเยปุเยนาภิกเวทเสโซโลกาตุสุ เทวดาสัตนิปติตาโหนตีตถาคตตัณนายาภิกุสังคขันจะเยปิเตภิกเวอหฮสุงอัตตมัรรทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปีปะกวนตานังเอตาปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาหิสงเสยยาธาปีไมหังเอตานหิอาจเยปิเตปิกเวปวิสันติอนาคตมันานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวนตานังเอตาปรมายเยวเทวตาสันนิปติตาปวิสันติเสยยาธาปีไมหังเอตารหิอาจิกเยสามีิิกเวเทวกายานังนามมิกิตเิสามีิิกเวเทวกายานังนามมิเตสิสามีิิกเวเทวกายานังนามมิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรถาภาสิสามมิติเอวัมพันเตติโกเตปิโก साका सा hama द सता kh tarang पta ta सහිtathहावाlansinnना lo हमसा oth na था san na ला स ने ી ตโตอมันตยิสัตตาสวัคเฆสารเนรเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตาปมากุรงสุตวาปุริสัสสานังเตสัมปาโตระหุยานังอามนุสานาธาสนังอเปเกสตามาตถคุงสังหาธัสสติเริงสตังเอเกสงหาสานังอามนุสานะธาสุมอเปเกนันตมัตะคุงทิทาสัพพาภูภะองคตันจัสรพังอภิญญาญาววากิตวานจักรุมาตโตอมันตยิสัตตาสวัคเฆสารเนรเต เทวกายาอภิคันตาเทวิชานาตาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิเคราหิอโนปุตโสสัตตาสังฆาวยาขากุมาระปีละกะปีละวัดตวะเอติมันโตชูติมันโตวันนัวันโตยาสสิโนโมทมาณาอภิกามุงภิกขูนังสำให้ติงว่นัง สาสังฆาหีมะวตายานานาตตะวานิโนเอติมันโตชูติมันโตวานนวันโตยาสัสนโนโมทมานาอาภิกามโมกีคูนังสัมมิติงมะนังสาตาคิราติสังฆายียานานาตตะวานิโนเอติมันโตชูติมันโตวานนวันโตยาสัสนโนโมทมานาอาภิกามโมกีคูนังสัมมิติงมะนังอิจเจเตโซราชสังฆายียาคานาตตะวานิโนเอติมันโตชูติมันโตวานนวันโตยาสัสนโน โมธมานาอภิการมุงพีคูนังสมิติงมนังเวียาปิตาปันจัสตายาคานาาตวันินโนเอติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิการมุงพีคูนังสมิติงมนังกลุมพิโราชาคหิโกเวปุลสานิเวศนังพินโยนังสตาสหาสังยาคานางปริยุปาิรูปาสติกลุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมมิติงมนังปุริมันจติสังราชาตัโธร ทตารัตโตประสาสติการทัปานังอธิตปติมหาราชายาสสิโสปตตาปิตัสสะปั้งหวอินทนามามาหัพลาอิติมันโตชูติมันโตวันนวันโตญาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกูนังสมิติงมะนังทากีนันจาติสังราชาบิลโนตัปประสาสติยุมพันตนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปตตาปิตัสสะปั้งหวอินทนามามาหัพลาอติมันโตชูติมันโตวันนัวันโตญาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงปิกูนังสมิติงมะนัง ปาจิมันจาติสังราชายวิรูปโคปัสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสิโธปุตตาปีตัสสะปังหโบอินทนามามหาปลาอิติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมธมานาอภิกาุงภิกูนังสมิติงม่นัง อุตรันจ่าทิสังราชาคุเวโรต菩萨สติยคานังอธิปติมหาราชายาสิโยปทาปิตัสสปังโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตชูติมันโตวันนวันโตญาสิโนโมทมานาอาภิกามมงภิกขนังสมิติมนังปุริมัติสังตถาารโธทักกินีนันิลุสโกปาชีเมนาวิรูปะโคคุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจติโรทิสา ทัดธลมานาอทั้งสุวณีกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทัสอาคูวัจณิกาสะทามายากุเตนตุวิเตนตุวิภูจาบิภูโตสหะจันทนโนกามาเสโทจากินุมันโทนิมันตุจาปนาโทโอปปัญโยจะเทวสุโตจามาตเรจิตาเซโนจะกันทโพนะโรราชโนสโว อากูปัญจสิโคเจวติมพรุสุรยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคันตปาสหราชุภิโมทมานาอภิกรมุงพีกูนังสมิติงอันนงอาทาคูนาปสานาคาเวสาราสหัตาสกากัมพรราสตระอากูปายาคาสหาญาติพียามุนาทัตรธาจะอากูนาคาสัสิตงเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงนันงเยนาคราเชสหสารันติทิพาธิ ชาปักขีวิสุทธจักรวเวหายสาเตวันนะมัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันาโตเกมมะกาสิปุตโตสันหานีวาจาหีอุป่าวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุปุทันจิตาบจิราหะเทนะสมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวาเสเตอิติมันโตยะสันโนการะกัญชามหาวิสมา อสุราธานาเวกสาเวปจิติสุติจารหาราโทนมุจิสหสุตันจาริปุตานังสาเพเวโรจนามกาจันนหิตวาพริงเสนังราหูปัตตามุปาขมงสมโยทานนิพตันเตปิกูนังสมิติงมะนางอาปูจเทวาปฐวีจเตโชวายโยจธาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตากรุณากายิกาอากูเทวายาสิโนาเสเตสุธากายาสเปนานาตวันิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยาสัสนโนโมตมานาอาภิกามงภิกูนางสามิติงมะนังเวียนทูจะเซวาสหาลีจะอาสมาจะุวีมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปรากิตาสุิยสุปนิสาเทวาสุิยมางคูปรากิตานักขตานิปรากิตวาอากูมันทวะรากะ วสุนังวาสโวเสโโสะโกปาคาผูเรนตตัวทะเสตเตสสะากายาสเพนานาตวันิโนอติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนันอัฏฐากุสหาภูเทวาชารามาคีสิคาริวะอริทกาจจโลชาจาบอุมภาผูภานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจาอจุตาจเนิจิกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสสาวิสิโนตเสตเตสสะากายาสเพนานาตวันิโน เอติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกาบุญปิคูนังสาวิติงมะนังสมานามหาสมานามนุสามานุษย์สุดมาริตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนุษยปตุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจารโรหิตวาสิโนปรมามหาปรมาอาคูเทวาเยสสิโนตาเซเตสะสักกายาสเปนาน้าตวานิโนเอติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกาบุญปิคูนังสาวิติงมะนัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคณนาสาตหหโอทาตค่ะย์หาปามุค่อาคูเทวาวิจักนาสตามัตตาห์รักชามิสกาจิจิสัสินโนทานายังอาคาปิชนโนโยติสาอภิวาสตีตาเสติเทศสตกกายาสเปนานัตวันนิโนอายติมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยาสสินโนโมทมานาอาภิกรมุงปิคูนางสัมิติงมะนังเคมิยาดุสิตายามาทวตากาเจยิสัสินโนสมพิตากาโรมารามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาปนิธา ตาเสเตตาสะทากายาสะเปนานาตวันิโนอิติมันโตชูติมันโตวานนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงมะนังตาเสดเตเทวันกายาสะเปนานาตวันิโนนามันบายเยนาอาคันชุงเยจันเยจตสิสาสหะปวุทธาชาติมาคีลังโอทาตินันมานสวังทาเกโมขะตรังนาทันกันตังวะอสิตาจิตัง สุบรมมาปรมาโตจ่าปุตตะอิติมโตุสหะสันนังกุมารโอติโสจ่าโสปะขาสันมิติมนังสหัสพามโลกานังมหาพรหมาภิเตติอุปปันโนชูติมันโตภิสมะกายโยยะสสิโสตเสสะอิสราอาคูปเจเกวัสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจจาศภีอภิกัรเตสินเตเทเวศพรามเกมมาราเสนาอภิกามีปัสกัลหันสมัญทียังเอถาคันฐานถพันธทาราเคนาพันธมาตุวะสมันตาปริวาเรธามาโวภมุติโกจินังยติทัฐามหาเซโนกาณาเสนอเบสยิปรินาตระมหชาสารังกตวานเภระวังยตาปวุสโกเมทท่านายันโตสวิสุโกตถาโสปปจุธาปฏิสังขุโตอาัยยังเวเสตันจัดสัพังอภิญญาอวบวากิตวานชะกุมาตุโตอมตยจิสตาสวเกสรนิยรเต มาราเสนาอภิกันตเวิชานะาถาภิกขวเตจตปะมะกรุงสุตวาพุตสาสัสนงนบีตารา,ขาเขหิปะกามุงเนสังโลมันปีอินชายงซาเพาวิชิตสังฆามาพยาติตายาสัสิโนโมทันติสหปูเติสากาเตชนิสุ <c oughs> <c oughs> บสวจุลชยยปรกรนโมเมพุตตสารันตนายธรรมิชตชะประสตป นารายณ์ปรเมสุราสิทธิพรมะจะอินทาจะจตุโลกะกัมเพลลักขะกาสมุตตาปูตุงขังคา จะสัพพรมชายาปสิทธิ์ภวันตุเตชายาชยตรันนิทรันนิโอตติโอตตินาตินาติชายชยากัคคลาตน์นิัยนิไรใสเสนาเมรุละจะพโนละจีชายชยาคามเพียรสมเพนาเคนทนาเกปีสาจะพูดตกาลีชายาชยตทุนิเมิตาโลกีชายาชยสิงเกสุธาธาเนโมกชจฉา ชายชายวรุณนโมขสสะตาชายชยตัมปาทินาขกุลลคันโถ จยะเจยาค้าชกคนนตุรงสุกราผูชงศีหาภยคตีปาจยะเยวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเรปุนสุเทนโอระดีเจยชเจยสุขาสุขาชีวีชจยะเยทวรณีตเรสธาสุชัยยาจยชยทวรณีสันตินสตาชจยะเยมังกรารจจาภาวะเกชจยะเยวมรุณบาจญัตเกชจยชเยรักกษสุรภูชเตชา ชัยชัยพระมเมนท่นาะชัยชัยราชาติลาสานชัยชัยชัยปาตวิงสาพังชัยชัยอรหันต์ตาปเจกปุตตะาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพระมาสุลโคชัยชัยบาโควิลุณโควิรูปะโคจันติมารวิอินทโจะเวนเตโยจะกุเวโรวิโนบารุโนปิจักคิวาโยจักปชนโหกุมาโร ตถาราตโกอธารสสะมหาเทวาเสติตาปัสสาทโยเอสิโนสาวกัสสะพชัยยารามัวพระวันตุเตชัยธรรมมังจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเจนะชัยโสติพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ อนตุเตช,ชัยยมังคลังชโยพิพุทธสสิลิมตัวยังมาราสัจปาปิมโตโปราชโยอุโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชัยยตะตาตาพระมคนะ มเยสีโนเจยโพุทตสัสสลิมตโตอยังมาราสัจปาปิมตโตปราชโยโอโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชายตตาอินทคณามเยสีโนเจยโีพุทธัสสลิมตัวอยังมารสัจปาปิมตโตปราชโยโอโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชายตาตาเทวคณามเยสีโนะโยปีพุทธัสสลิมตโตอยังมารสัจปาปิมตโตปราชโยโอโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชายตาตาสุปันนคณา マガニエシトモッセヨピブุทธサシリマトーอยังมารสัจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพติวันเตปโมทิตาチャยตทานาคขณะมเหสีโนจะโยピブุทธサシリマトーอยังมารสัจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพติมันเตปโมทิตา ใจยะตถาสุพรามคณามหสิโนเชยันโตโพธิามูลสักกายนังนันติวัตโนเอวังตวังวิเชโยโหหิเชยันสุใจยังมังคะเลอภราชิเดปัลลังเกสีเสปถวิปโกรเรอภิเสกเสสะปุทุตานังอับกับปโตปโมตติสุนักขตังสุมาสุมังคลังสุปภาพาตังสหติตัง สุขโนสัมมาหูโตจ่าสุริทังธรมมจาริสุปทาคินังกายกรรมังมาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกัตาวานลภัตเตปทาเตอเตอัฏฐารถสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนาโรคาสุกิตาหูทาสหัสเพหิยาติพีสุนันตัวพลตัวเยเทวาอัศมิงธานีอธิคตากีขายุกาสถาหงนตัวสุกิตาหงุนตัวสัพพทารคันตัวสัพพสตานัง ระคันตุชินาซาสนังยากาจิปัฏฐาเตสังสาเพผู้เรนตัวมโนระายุตตากาเรปวะสันตัวบาสังบาศวราหะการคาจุปัตวาเตสังนิวาเร้นตัวจะสาปธากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะธาอรหังบทสวดธรรมนิยามสุดตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวาติยังวิหารติเจตวะเนอนาคปินติกาสาอารามิตตโกภะคะวิกขอมนเตสีิกโวติภะทนเตติเตภิกขภควโตปัจจะโสสุงภะวาเอตาทโวจาโอปาทวาิกเวาานังอโนปทวาตถาานังิตตาวาสาทาตธมมาติตตาธมานยมตาสเสังขาราอนิจจาติตังถาโตอภิสัมจเต ြ सသအြစရသ အြစမသာအကြကသည်ထစသ်ပြပ်သ်ဖစပသ်ီ වသ ီဖြ်သနရသစပစခအကသ uပထာ ပကေသာာနအပထ သာကနထသစာသထမသta။ ธรรมานิยมตาสเปสังคาราตุกาติตังตถาคตโตอภิสัมภูชติอภิสมติอภิสัมภูชิตวาอภิสมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปาตเปติวิวารติวิภาชติอุทานิกรโรติสเปสังคาราตุคาติุปาทาวาปิกเวตถาคตานังอนุปปัาวาตถาคตานังทิตาวาสา ธาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสเปธรรมาอนัตตาตีาตังตถาคตโอภิสมัสมปุจติอภิสเมติอภิสัมปุจิตตวะอภิสเมตวะอาจิคติททเทเสติปัญญาเปติปารเปติวิวาราติวิภาชติอุตานิกโรติสเปธรรมาอนัตตาตีอิธามะวจาภควอาอัตตามานาเตปิโกภควาตภาสีาาตังอภินันตุตีบทสวสดพระธรกรตักขาถา อาตีตังนาวาก็เมยานาปฏิกังเขอนาคตังไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรไปบังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอย่าท้าตีตามปะฮีาทัาตั้งอปาตั้งจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั่นใจโยทำมังตาาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังุปังตังวิทาโนปรุหยเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากยมแจ้งไม่งอนงนอนันคอนแคนเข้าวนอนครอบครอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจจะมาต่อปังโกชัญญามรณนสุเวความเพลี่ยนเป็นเกียรติที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้นาอิโนโสังคารันเตนะมหาเซนินมาจุนาะเพราะการผ่อนเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสมาหน้าก็าไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตามาตันติตัง ตังเบพาเทกะระตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบจ้องเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดขัดตั้งลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทัวธรรมะสังเบคปัจเจกจเวคขนณะสพเพสังคารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจ แล้วรูปทำนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาอสังขาร,าค,าขารคือร่างกายจิตใจแล้วรูปทำนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ตุอังมอระนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามรตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มอรณะปะริโยสานางังเมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเรามี เป็นของไม่เที่ยงหมอระนังเมียนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งดูนานอเบสตวิญญาโนขันปสัสจากวิญญาณุนโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสติจงนอนทับเถาวิงซึ่งแผ่นดินการิงคารังอีว่าปะดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟือนนี้รัตตังห้าประโยชน์มีได,ด้อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทยายะวะธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานนโรชันตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัสโมสุโกค,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเพสัตามารันติจามาริงสุจามาริสเรสัตวทั้งหลายทั้งปวงที่กาลังตายอยู่ที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวะหังมาริซามีเราก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันนานทิมิเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย Bodho mehayang kini, yang kini kuslanggam sampai hirate hiratang punyangno namo than tu. Suanan tuo pon tuo ye teva astanin kane ati kata ati kaya kasta omun tuo sukita hon tuo tuka pamun jan tuo mata bita sukita hon tuo tuka pamun jan tuo sampai ayatika sukita hon tuo tuka pamun jan tuo sampai ayatika sukita hon tuo tuka pamun jan tuo sampai bisa sampai yaka sampai peta sukita hon tuo tuka pamun jan tuo sampai ajariu pajaya sukita hon tuo tuka pamun jan tuo สัพเพนะขัดตาสุกิตาโหนตุทุกขะปะมุญจนตูสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขะปะมุญจนตูสัพเพสามารถตินังสามีฉันตัโวบุตรบุญชาลองปุถรทวดน้โมโพธิสัตว์ตคันติมายะอิติภะคะวาน้โมโพธิสัตว์ตคันติมายะอิติภะคะวาน้โมโพธิสัตว์ตคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานะคาถา ยาธิวตาสันติวิหาระบาศีนีทูเปเทเรโพธิกรเรตหิงตหิงตาธรรมมาธานีนภวันตุปุชิตาโสติงการนติธาวิหารมันทะเลเทราจมาชาณวกาจบิกบัวสารามิกาธานาปฏิอุปสกามขามาจเทสานิขามาจะอิสราสัปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตสลาภูชายปิจันตสัมภวาสังเสตชาตาอัตตบูปตาติกา นิจานิกาธรรมะวารังวิจิตเตสซาเพปิทุกขสสกรนตุสังขยังาตุจิรังเจตงธรรมโมธรรมัตราจุปุลาสังโคโหตุสมโควะอัธายาหิจ่จอามเระกตุสัตโตมุสซาเพปีธรรมะจาริโนวุติงสัมปะปุเนยยมาธรรมีอริยปเวจิเตปัสนนาหตุซาเพปีปานิโนพุทธาสิเตธรรมะทารังพเวชันตวการเเโวูปวัสสตุวูติภายาสัตตานังธรรมิทางเนีเตวเมทนิง มาตาปิตาจะอารชังนิจังราคนตุปุตตะกัมเอวังธรรมีนาราชาโนประชังราคะตัวสัปปตาปุสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปิตาเจนิทุกขะพยาปิตาเจนิปุกพยาโสกปิตาเจนิโสกาหุนตุสเปสปันโนเอตาปิตาจามเหหิสัมปะตังปุญญาสัมปะธรรมัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปะติสิยาทานังทานตุสัทธายาสีลังราันตุสัปปตา ภาวนาเพื่ต่างคนตัขันชนตุเทวตาคตถาปุสวดสุมังคลังคาถาอนตุสัพพังสุมังคลังลกคันตุสัพเทวตาสัพปุธานุภาเวนะโสติหอนตุนิรันตรังอนตุสัพพังสุมังคลังลกคันตุสัพเทวตาสาพธัมมานุภาเวนะโสติอนตุนิรันตรังอนตุสัพพังสุมังคลังลกคันตุสัพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะโสติอนตุนิรันตรัง สัพเบปุทาปราปตาปจิกานัจะยังพลังอรหันตานันจเตชินารักขันพันธมีสัพพโสสับเบุทาปราปตาปจิกานัจะยังพลังอรหันตานันจตินรััพัมสโุทาพราปตาปจิกานัจะยงพลังรันตานันจเตชินารััพันธมีสัพพโส

ขอในส่วนส่วนวนี้จงเป็นสภาพสถิมงคลแก่ข้าพรเจ้าให้เกียข้าพเจ้าปลอดภัยจากทุกจากโศกจ,จากโลกจากภัยจากพวงขอให้เล่นขอให้มีเร็งได้ได้อันสถิตมั่นคงเป็นสัมมาชีพผู้ชอบทำคำว,ว่าไม่มีโอจากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาชีติธรรนในพระธรรมของสอนทรงเด็จพระส,มรสมัมมาสัมพุทธเจ้เาดำรงนี้อยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอน อีกท ini, care, between, ั air, three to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  ้งขอเทศดาเชวาลาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาท์พร้อมส่งอนุภาพมงคลไปสู่วัตถุมงคลแห่งพระไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอเสียทีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวกี่สามสิ่งอมูลหรือจะสังเกให้เปลี่ยนโดยพุทธานุภาพเทวานุภาพแล็ทนิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อนุโมทเป็นสิริมงคลแก่ผู้เราพรองกับผู้เชื่อ